นกตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กๆครับ เสียงก็เล็กๆครับ สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ออกหมายอีกนะครับผม หมายก็เป็นหมาย ข้างบ้านแดงครับผม ครับ บ้านแดงอยู่ฝั่งนู้นครับผม ก็ หมาย นกก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผม ขี่เข้ามาก็เห็น ร้องทำอยู่ สองตัวครับตรงนี้ นี่ครับผม อยู่ฝั่งนี้ครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูหมายครับ หมายก็เป็นหมาย ข้างบ้านแดงนะครับ ข้างบ้านแดง นี่ครับก็ ทำอยู่ในพุ่มนะครับ ก็จะไปใส่ข้างในนู้นครับผม นี่ก็เอามาสองต่อครับผม สายด่วนนกดินกับพะเนียด เสือตบตูด หยิบมันครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะไปใส่ดูข้างในนะครับผม ติดตามลุ้นนะครับ ครับผมพะเนียดใส่ไว้ตรงนี้ครับ ต้นขี้เหล็กนะครับ นี่ครับ นกป่าทำอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับเสียงนกป่า เดี๋ยวไปใส่นกดินใส่ตรงนู้นครับ ใส่ตรงนี้ครับผม ลุ้นครับผม หนึ่งกุ๊กครับผม ทำเสียงใหญ่อยู่ครับ ทำดีจริงๆครับ มันมีสองตัวครับผมอีกตัวหนึ่งนี่ครับมาต้นมะม่วงครับ มันมากับตัวเมียครับ แล้วมาหาตรงนี้ไม่ลงครับ มันจะมีสองตัวครับเสียงคล้ายๆกันครับ นี่ครับผม อีกตัวนึงที่ว่าติดนี่มันมาจากทางนี้ครับผม มันอยู่คนละฝั่งครับ อีกตัวหนึ่งเฝ้าตัวเมียครับผม โอ้ทำดีครับผมตัวนี้ ก็ คารม เยอะเหมือนกันครับ นี่ครับผม อะไรที่เลย เลี้ยงดีครับผม โอ้เอาสนกต่อ วิ่งหนีเลยครับ ตีนกต่อจนครับแต่แรกติดมันหลุดครับผม หลุดแล้วมันอ้อมไปใหม่มันไปติดอีกครับผม นี่ครับ มีเรียกซับซ้อนด้วยครับ คารมใช้ได้ครับตัวนี้ เสียงกลางไปหาใหญ่ครับผม นี่ครับ เรียกหนักแน่นนี่ครับ สุดยอดครับผม สายด่วนจัดหนึ่งแต้มครับผม นี่ครับ ได้หนึ่งแต้มครับ สายด่วน โดนตีจน <laughs> สะบัดสะบอมเลยครับผม นกป่าดุมากครับ ย้ายมาใส่ฝั่งนี้ครับผมฝั่งทางฝั่งนี้ครับเมื่อกี้ใส่ฝั่งนู้นนะครับ ครับบินมาครับ ครับ ไอ หยิบมันใส่อยู่ข้างผาครับ สายด่วนใส่ฝั่งนี้ครับตะกี้บินผ่านมาครับ เดี๋ยวมาลุ้นครับมันจะมาเทิร์นเก่าแล้วครับ นี่มันทำอยู่ต้นนี้ครับผม เสียงเล็กครับ เดี๋ยวมาลุ้นครับผม ครับ ใส่ปุ๊บมาปั๊บเลยครับ ครับผม ตีปีกมาสงสัยจะเป็นตัวเมียครับ ตัวผู้ตีปีกมาตัวนี้สองกุ๊กนะครับ ใส่ใส่ตะกี้ครับใส่แป๊บมาเลยครับผม เดี๋ยวมาดูครับว่ามันจะลงหรือเปล่า ลงแล้วครับผม ลงแล้วครับ วิ่ง วิ่งเข้าไปหานกต่อเลยครับ ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ โอ้โดดโดด โดดหนีครับ โดดออกครับผม หลังเดินเข้าไปอีกครับ เดี๋ยวลุ้นไปเรื่อยครับผม เดินเข้าไปใกล้นกต่อครับ แต่ไม่เห็นคูครับผม อืม มันมีสองตัวครับ อีกตัวหนึ่งอยู่บนต้นไม้อีกตัวหนึ่งบินลงมาครับ ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียครับผม ยืนอยู่เฉยครับผม อยู่ตรงนกต่อครับ เข้าไปใกล้ๆนกต่ออีกแล้วครับ ครับตรงหว่างกลางต้นต้นเล็กกับต้นใหญ่นะครับ ตรงพุ่มๆกับต้น มีกิ่งใหญ่ๆต้นที่ฝั่งนึงครับอยู่ตรงกลางครับผม เดินไปเดินมาครับผม ไม่รู้ ไม่เห็นมันคูครับผม เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาครับ ไม่รู้อยู่ ฝั่งไหนครับ ถ่ายไกลด้วยครับผม เราดูแต่ตอนมันติดอย่างเดียวครับ ตัวที่ลงก็บินขึ้นต้นคืนแล้วครับ ไม่รู้เดินยังไงครับเดินไม่ติดบ่วงครับเดินไปเดินมาทั้งไม่รู้กี่รอบครับผม แต่ไม่รู้มันเดินอยู่ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้ครับ ไม่รู้ใกล้นกหรือเปล่าครับ นั่งอยู่ไกลด้วยครับผม ไม่รู้จะลงหรือเปล่า เดี๋ยวรอลุ้นไปอีกนิดนึงครับผม มีนกหัวขวานลงสองตัวครับไม่รู้ตัวไหนจะติดก่อนครับผม โอ้ย เดินบ่วงลูดตั้งหลายอันครับผม นี่ครับ สามสี่อันครับ ลูดหมดเลยครับ แต่ไม่รู้มันเดินยังไงครับผม ไม่ติดบ่วงเลยครับ โอ้ เดินแบบไหนนี่ ลงมาก็ไม่คูนะครับ เดินไปเดินมาไม่รู้กี่รอบครับ ไม่ติดบ่วงครับผม ครับผมเก็บแล้วครับ ลงมาก็ไม่ติดครับผม เที่ยวที่สองครับเออใส่จุดที่สองครับผม จุดแรกก็ใส่ข้างในนะครับ ในป่ายางนะครับ เดินเข้าไปข้างในครับได้มาหนึ่งแต้มครับผมสายด่วน นะครับ นกพะเนียดไม่ได้เลยครับผม เหยี่ยว ใหญ่เยอะครับ ทำหยุดทำหยุดครับผม นกต่อก็ไปใส่ตะกี้ก็ทำหยุดทำหยุดครับ เหยี่ยวเหยี่ยวแดงตัวใหญ่นะครับบินไปบินมาครับ นกนกป่าลงก็ไม่ติดครับผม เตะตะบวงลูดครับ ไม่ติดบ่วงครับไม่ติดขาครับผม ก็เลยเก็บเลยครับผม นี่ครับ เก็บแล้วครับ ครับหมายนี้ก็เป็นหมายบ้านบกบ้านแดงนะครับ อำเภอขุขันธ์ครับผม นกก็เยอะครับผม ขันเต็มครับ มันจะเสียงดีๆครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ